กับผมนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร เขตห้าดินแดง ห้วยขวางพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตท่านประธานในการที่จะได้แสดงความคิดเห็น ต่อยติ ในเรื่องของการแก้ไข ปัญหา ในเรื่องของ เรื่องของโครัสของไวรัส โควิด สิบเก้า ที่มีการเสนอยติเข้าสู่สภาในขณะนี้ ท่านประธานครับ มันเป็นเรื่องที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ กำลังอยู่ในความเจ็บปวดอยู่ในขณะนี้ จากการบริหารงานที่ล้มเหลวและผิดพลาด ของผู้นำ ที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านประธานครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนี้ เจ็ดปี วันที่ท่านเข้ามา ท่านอาจจะเข้ามาอย่าง วีรบุรุษ แต่วันนี้ ท่านประธานครับ ท่านเป็นโมฆะบุรุษไปแล้ว ท่านกำลังมองเห็นความตายของประชาชน เป็นเรื่องเล็กน้อย เสียงเรียกร้องของประชาชนระเบงเซ็งแซ่ เรียกร้อง หาความรับผิดชอบ ในการที่จะให้ท่านมาแก้ไขปัญหา แต่การดำเนินการก็ยังเป็นไปด้วยความล่าช้า ไม่มีความชัดเจน ไม่กล้าตัดสินใจ ท่านประธานครับ สิ่งที่เป็นความล้มเหลวที่ผมอยากจะนำเรียนท่านประธาน โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเป็นตัวอย่าง ท่านประธานครับ ในขณะนี้ยอดคนติดเชื้อในกรุงเทพมหานครแต่ละวัน พุ่งขึ้นสูง อย่างมากมาย สิ่งที่เป็นปัญหาตามมาในขณะนี้ก็คือว่า คนที่เป็นแล้วไม่มีที่จะไปรักษา ขออนุญาตขึ้นสไลด์ นี่คือสภาพข้อเท็จจริง ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร คนที่เป็น ไม่มีที่ไปรักษา แต่ต้องมากางเต็นท์เพื่อรอคอยในการที่จะให้ หน่วยงานที่รับผิดชอบมารับตัวไปรักษา เพราะว่าไม่กลับไม่กล้าที่จะกลับขึ้นไปอยู่บนห้องเพราะกลัวที่จะติดลูกหลาน เขายังมีจิตสำนึก ว่าเมื่อเขาเป็นโควิดแล้ว ไม่อยากจะให้ไปติดคนอื่น นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขออนุญาตสไลด์ต่อไปท่านครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลขในส่วนของ สถานพยาบาล ของกรุงเทพมหานคร ที่รองรับผู้ป่วยได้ในขณะนี้ ในตัวเลขสีแดงนะครับในตัวเลขสีเหลือง ในตัวเลขสีเขียว ท่านประธานครับ ทราบไหมครับว่า จำนวนเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครในขณะนี้นะครับ รองรับได้ประมาณ สามพัน กว่าเตียงเท่านั้นเองท่านประธานครับ สามพัน กว่าเตียง สามพัน กว่าคนแต่คนป่วยวันละพันกว่าคน คนหายออกจากโรงพยาบาลวันหนึ่งไม่กี่คน คนต้องตกค้างรออยู่ที่บ้านในขณะนี้ สูงสุดสิบวันยังไม่มีหน่วยงานมารับเพราะว่าไม่มีเตียงว่าง ขออนุญาตสไลด์ต่อไปครับ นี่ก็คือตารางที่กทม ออกไปตรวจเชิงรุกในการที่จะคัดกรองผู้ป่วยว่ามีเขตไหน ที่ไหนเป็นบ้าง เมื่อสักครู่มีเพื่อนสมาชิกได้พูดไปแล้ว ก็คือว่า ตอนนี้กทมเลือกตรวจกลุ่มเป็นกลุ่มเขตสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปห้าสิบเขต เขตละสามวันวันละห้าร้อยคน ตรวจอีกกี่ปีถึงจะครบ ตรวจอีกกี่ปีกี่ชาติถึงจะคัดกรองได้ท่านประธานครับ ถามว่าห้าสิบเขตทำไมคุณไม่ตั้งเขตละแห่งเพื่อให้คนเขตใครเขตมันไปตรวจให้ครบ ทุกคนอยากจะตรวจแต่ไม่มีที่จะตรวจกทมมีงบประมาณของตัวเองมีเงินสะสมประมาณ สี่หมื่น กว่าล้าน แทนที่จะใช้เงินของตัวเองเข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหาในการดูแลพี่น้องประชาชนคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร กลับกลายเป็นว่าต้องรอจากรัฐบาลแต่เพียงฝ่ายเดียว ตอนนี้ทราบว่ามีการขอจ่ายขาดเงินสะสมประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าล้านบาท เพื่อมาดูแลแก้ไขปัญหาโควิดท่านประธานครับ เงิน สี่หมื่น กว่าล้านคุณเอามาใช้สักหมื่นล้านในการดูแลแก้ไขปัญหาโควิดให้กับคนกรุงเทพ ให้กับคนที่อยู่ในกรุงเทพมันก็จะส่ง อานิสงส์ไปถึงคนต่างจังหวัดที่เขาจะต้องไม่ต้องเดินทางกลับไปแพร่เชื้อให้กับพี่น้องของเขาที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆแต่ก็หาได้ทำไม่ ถึงแม้ว่าจะทำก็ทำเพียงน้อยนิด ไม่เคยมีความคิดที่จะดูแล เหลียวแลพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานคร วันนี้ประชาชนคนกรุงเทพมหานครเรียกร้องในการที่จะ ได้รับการดูแลเรื่องการฉีดวัคซีน การตรวจคัดกรอง แต่ทุกคน ก็มองไป อย่างไร้ความหวังในขณะนี้ ฉะนั้นตรงนี้ผมขออนุญาตนำเรียนท่านประธานนะครับว่าการที่นะครับ โควิด สิบเก้า ระบาดครั้งแรก ผู้บริหารบอกว่าเป็นไวรัสกระจอกโรคไข้หวัดไวรัสกระจอก ตอนนี้เป็นยังไงครับ ตอนนี้เป็นไงครับ ง่อยกระลอกกันไปหมดฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนท่านประธานนะครับว่า หมดเวลาของท่านแล้ว ดูง่ายๆจากการที่นะครับในส่วนของไทยรัฐออนไลน์ได้ทำสำรวจ ความเชื่อมั่นของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้ความเชื่อมั่นของท่านเหลือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อมั่น แปดสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อมั่นเลย สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นท่านตัดสินใจครับ ท่านบอกว่าเชิญชวนประชาชนคนทั้งประเทศออกมาทำบุญเพื่อที่จะทำให้นะครับเรื่องของโรคร้ายมันผ่านไป ผมบอกว่าวันนี้นะครับการทำบุญที่ดีที่สุดของพลเอกประยุทธ์ก็คือว่าท่านลาออกจากการเป็นนายกอานิสงส์ตรงนี้นะครับจะทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขมากขึ้นก็ขออนุญาตนำเรียนท่านประธานครับ